ครีมปีนบ้านแล้วนะน้องครีมจะขึ้นบ้านแล้วนะ แนะลงมาเดี๋ยวนี้เลยค่ะลงมา
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะแล้วก็
สวัสดีค่ะ
สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ พบกับเราเช่นเคยนะคะ พังน้องครีม family ดูขอกินกล้วยแล้วนะคะ อนุคานนะพ่ออนุคาน น้องครีมเกาใหญ่เลยนะคะ อนุจ้าไหนดูตูดหน่อยลูกดูตูดหน่อยโอ้โหก้น แอะออกมาเลยออกมาเลยเข้าไปทำอะไรเอ่ยออกมาค่ะออกมา ดูใช้หางตี อ่ะ ถูทางขวาแล้วก็มาถูทางซ้ายต่อนะคะ ทำอะไรคะคนสวยสวัสดีค่ะหลวงพี่หน่อยลูกอยู่ข้างหลังหนูค่ะ ไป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 อะไรเอ่ย สวัสดีค่ะหลวงพี่หน่อย หลวงพี่วันนี้หลวงพี่มาเยี่ยมน้องครีมนะคะ สวัสดีค่ะ ครีมหันมาสวัสดีสวยๆก่อนลูก ครีมเห็นแล้วคะลูกหลวงพี่มาพระมา สวัสดีค่ะก่อนลูกสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นะ <laughs> สวัสดีทางนู้นแล้ว ครีมนี่
ตัวใหญ่ผูกไว้นู่นครับ ไว้ในป่าครับ
พ่อหนูคันนะ น้องครีมไม่ทำตาหวานเลยนะตาหวาน ไปไหนลูกไปไหนอาป้าเรียกไว้หน่อย ไปไหนคะไปไหนกลางถนนเลยนะ โบกสะบัดพัดไปมา แอะแอะแอะบะเลย ถอยครีมถอยถอยถอย แอะ
ถอย เดี๋ยวมาถอย
แอะถอย ดูไม่ถอยนะคะ อาปะ ถอยหน่อย คุณพ่อจะเอาโซ่ออกแล้วนะคะจะฝึกให้น้องครีมนั่งนะคะ สงสัยน้องครีมจะ หาเล็มหญ้าอ่อนนะคะ
ได้ปะ นั่งลงหน่อย
นั่งหน่อยค่ะครีมนั่งหน่อยขอกินกล้วยอย่างเดียวนะคะ
ยกขาด้วยเหรอ ยกขาหน่อยแล้วยกขา
กินอย่างเดียวสายกินนะคะสายกิน
ยกขายกขายกขาด้วย
สวัสดีค่ะยกขาด้วยลูก
ยกขา
ขาด้วยดึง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  ดึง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  ดึงขาด้วยขาด้วยสลับขาดึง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 ขาซ้ายขาขวาสลับไปซอยมา ขอกินก่อนค่ะพ่อขอบคุณค่ะ ไปไหนอีกแล้วคะไปไหนถอยมาเลยแอะแอะแอะ ปะเลยปะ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 ทิ้งทิ้งทิ้ง แอะ ปะเลย สาวน้อยนี่ชอบโชว์กลางถนนนะคะ คุณพ่อก็ไม่ กลัวลูกสาวอายเลยนะพาลูกสาวโชว์กลางถนนอย่างเดียว กินกล้วยหน่อยค่ะคุณแม่ค่ะหนูอยากกินกล้วยค่ะ
ยกขาด้วยขา
หนูอยากกินกล้วยหนูอยากกินกล้วย ตาหวานในลูกตาหวานตาหวานสวยๆไหนไหนตาหวานยังไง ตาหวานแล้วก็ขากล้วยด้วย อันนั้นนะโยกโยกซ้ายโยกขวา ตาหวานหน่อยค่ะโอ้ขากล้วยด้วยนะคะสวยจังเลยค่ะ งงกับน้องครีมแล้วนะคะ บ๊ายบาย
ตะวันหน่อยอีกตะวัน
<laughs> คุณพ่อหนูหิวว่ะ
ตะวันนี่ดิ อีกหน่อยตะวันแล้ว อีกตะวัน ตะวันดีๆหน่อยตะวันอีก ตะวัน
ท่าอะไรเนี่ยท่าอะไรเอ่ย
นั่งลง นั่งลง
หนูอยากกินกล้วยหนูอยากกินกล้วย ทั้งนั่งทั้งเต้นนะคะดึงโบกสะบัดพัดไปมาโบกสะบัดพัดไปมา โชว์กลางถนนเลยนะคะน้องครีมเราโอ้สุดยอด เพิ่งเห็นนะคะสาวน้อยชอบโชว์กลางถนนนะคะลีลาสาวน้อยร้อยลีลานะคะน้องครีม จ้า ได้กินแล้วก็จ้านะคะ ได้กินของหวานก็จะเต้นโชว์ให้แม่แม่ FC ดูนะคะตูดสายสายสาย สายสายสาย สาวน้อยโชว์ลีลากลางถนนนะคะดูดิ สายสายสาย <laughs> โอ้ยไม่อายเขาเลยนะน้องครีมเนาะ
บ๊ายบายแล้วบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย สาวน้อยร้อยลีลานะคะน้องครีม พ่อหนูพักก่อนค่ะหนูคาดนะคะหนูไปเก้าก่อนค่ะ ไปไหนอีกคะคนสวย สาวน้อยจะปีนท่าเดียวนะคะจะขึ้นบ้านนี้ท่าเดียวเลย หาอะไรลูกหากล้วยกินเหรอคะ
จบหน่อย
หอมแก้มหน่อยหอมแก้มหน่อยจุ๊บโอ้โห
เยอะ
จุ๊บอีกจุ๊บอีกจุ๊บอีก
จบหน่อยน้องครีม เหม็นไหมเหม็น
เอออันหน้าผากหน่อยหน้าผากหน่อยค่ะครีม
เหม็นไหมเหม็น
อนุเหม็นไหมคะล
ถอยู
กคะ
เหม็นไหมเหม็น
น้องครีมเหม็นไหมคะ
เหม็นไหมดมดูดิ
น้องครีมบอกว่า ไม่บอกดีกว่า
ไอ้ยะ ถอยละถอย
<laughs> เหม็นไหมคะคนสวย อ๋อสงสัย
ขึ้นไปลูก
จะหอมหรือจะเหม็นไม่รู้นะคะหนีแล้วนะคะ
หักไม่หัก
อย่าปีนนะคะลูกอย่าปีน ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็มาชมความน่ารักของน้องครีมแค่นี้นะคะ
ของชอบของน้องครีมนะครับสถานที่ตรงนี้ครับ
ท่านใดชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องพังน้องครีมแฟมิลี่ด้วยนะคะ
และที่น้องครีมชอบมากครับ ถอย
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย